นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio Novel ตอนที่1เจินจู จูเอ๋อ ลูกแม่ ฮือ แม่ผิดเองที่ดูแลเจ้าไม่ดี เสียงร่ำไห้ปานใจจะขาดของสตรีนางหนึ่งดังเข้ามาในโสตประสาท อะไรเนี่ย จะมาเสียงดังเอะอะโวยวายทำไม คนจะหลับจะนอน ตั้งแต่กลับมาจากโรงงานฉันก็เหนื่อยจนแทบจะคลานขึ้นเตียงได้แล้ว ใครมันมาร้องห่มร้องไห้น่ารำคาญอยู่แถวนี้ หลี่จิ้งขมวดคิ้วอย่างไม่ชอบใจ เฮ้ จูเอ๋อ จูเอ๋อเจ้ายังไม่ตาย ท่านหมอ โปรดไปตามท่านหมอหลิวมาให้ข้าทีเถิด สตรีนางนั้นยังคงรำพึงรำพัน พร้อมกับเขย่าตัวบุตรีตัวน้อยไปมาจนหลี่จิ้งทนไม่ได้ จำเป็นต้องลืมตาขึ้นมา ใครมันมาเขย่าตัวฉันเนี่ย แล้วทำไมหนาวจังเลย ช่วงนี้ที่ปักกิ่งเป็นฤดูร้อนไม่ใช่หรอ เมื่อวานตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงงานยังร้อนตับแลบอยู่เลย ทำไมตอนนี้หนาวจังเลย หรือจะเป็นไข้หว่า จูเอ๋อ ได้ยินแม่หรือไม่ โธ่ เจินจูที่น่าสงสารของแม่ ท่านพี่ เราจะทำอย่างไรกันดี หมอมาแล้ว หมอมาแล้ว หลีกทางด้วย เสียงเอะอะโวยวายยังคงดังต่อเนื่องจนในที่สุด หลี่จิ้งก็ไม่สามารถหลับต่อไปได้อีก สัมผัสหยาบๆแตะลงไปบนข้อมือซ้ายของเธอเบาๆ ก่อนจะจับนั่นจับนี่ตามเนื้อตามตัวของเธอ จนสมองที่เพิ่งตื่นตัวได้เพียงครู่งุนงงไปหมด ร่างกายของนางอ่อนแอเกินไป ขาดสารอาหาร พลังวิญญาณเหือดแห้ง เมื่ออากาศหนาวทำให้ร่างกายของนางไม่สามารถต้านทานได้ ข้าจะเขียนเทียบยาให้ แต่ต่อไปต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดี กินอาหารที่มีพลังวิญญาณให้มากหน่อย ทำให้ร่างกายอบอุ่น อีกไม่เกิน7วันก็จะดีขึ้น ท่านหมอหลิวประจำหมู่บ้านบอกหลังจากตรวจร่างกายหนูน้อยวัย8ขวบเสร็จแล้ว เขาถอนหายใจเฮือก ปกปิดแววตาเวทนาเอาไว้ อย่าว่าแต่อาหารที่มีพลังวิญญาณเลย แม้แต่อาหารธรรมดาไว้พอประทังชีวิตก็ยังหาได้ยากสำหรับครอบครัวเหอ ครอบครัวเหอนั้นมีสมาชิกทั้งหมด5คน คนหนึ่งพิการ อีก3คนเป็นเพียงเด็กน้อย ส่วนคนสุดท้ายเป็นสตรีที่อ่อนแอเท่านั้น และสตรีนางเดียวที่มีอยู่ในครอบครัว ก็ต้องหาเงินมาเลี้ยง4ชีวิตที่เหลือ พวกเขามีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ โดยไม่ป่วยตายหรือหนาวตายก็นับว่าสวรรค์เมตตามากนัก ขอบคุณท่านหมอหลิวมากเจ้าค่ะ ส่วนค่ายานั้นคิด5อีแปะก็แล้วกัน ข้ารู้ว่าพวกเจ้านั้นลำบาก เขาคิดค่ายาต่ำกว่าราคาสมุนไพรเสียอีก แต่หากจะรักษาให้โดยไม่คิดเงิน เขาก็ยังต้องกินต้องใช้ มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูเช่นกัน ถึงจะเวทนาเพียงใด ก็ไม่สามารถไม่เก็บเงินได้ หมอหลิวเขียนเทียบย้ายกับผู้ช่วยของเขา แล้วเก็บย่ามจากไป ช่างน่าสงสารยิ่งนักแม่หนูน้อย ใช่สิ ฤดูหนาวปีนี้ก็ช่างหนาวกว่าทุกปี หิมะตกหนักเช่นนี้ ไม่ป่วยก็แย่แล้ว สงสารเจ้าก็ไปช่วยจ่ายค่ายาให้นางสิ ได้อย่างไร บ้านข้าก็จะไม่มีกินอยู่แล้ว จะไปช่วยครอบครัวเหอได้อย่างไร ไปไปรีบกลับบ้าน เดี๋ยวก็ได้ช่วยจ่ายค่ายาหรอก พวกชาวบ้านที่มุงดูอยู่ก็รีบพากันแยกย้ายกลับบ้านทันที ราวกับว่าหากอยู่นานกว่านั้น พวกเขาจะติดกลิ่นอัปมงคลกลับบ้านด้วย หลี่จิ้งกระพริบตาด้วยความงุนงง เธอมองสิ่งรอบตัวด้วยความตระหนก กระท่อมผุพังหลังคาจะหล่นลงมาทับหัวนางอยู่แล้ว หากนางหายใจแรงกว่านี้มิใช่มันจะหล่นลงมาทับหัวนางตายหรือ รอบตัวมีเพียงของใช้เก่าๆ 2-3 ชิ้น กับผ้าห่มขาดๆที่คลุมตัวนางอยู่ อะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหน แล้วพวกที่พูดกันเปล่าเปล่าข้ามหัวเธอเป็นใครกัน พวกเขาถ่ายละครกันหรืออย่างไร แล้วทำไมฉันหนาวขนาดนี้เนี่ย หรือว่าเป็นไข้ถึงได้เห็นภาพหลอนแบบนี้ คิดได้เพียงเท่านี้ เธอก็ทนความง่วงงุนไม่ไหวต่อไป ช่างเถิด นอนอีกสักหน่อยค่อยคิดทีหลัง ง่วงเหลือเกิน เสียงไก่ตัวเดียวในบ้าน ปลุกหลี่จิ้งให้ตื่นจากนิทราอันแสนสุข ไม่ใช่แล้วสิ ตอนนี้นางคือเจินจู นางมาอยู่ที่นี่ได้5 วันแล้ว มันเป็นเรื่องยากเกินกว่าจะทำใจยอมรับได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้นางทะลุมายังที่ที่นางไม่รู้จัก และมาอยู่ในร่างของเจินจู เด็กชาวบ้านที่มีร่างกายอ่อนแอ แต่หนาวตายไปแล้วเมื่อ5 วันก่อน ทำให้วิญญาณของนางมาอยู่ในร่างนี้แทน ในมือบางยังคงมีเกล็ดปลาสีทองแวววาวขนาดเล็บนิ้วโป้ง ที่นางพลิกไปมาอย่างเหม่อลอย มันคือสิ่งเดียวที่ติดมาจากปักกิ่ง ท่ามกลางความงุนงงสงสัย นางไม่เข้าใจว่าทำไมวิญญาณนางจึงหลุดมาที่นี่ได้ แต่เดิมนางเป็นพนักงานทำเครื่องหนังโรงงานแห่งหนึ่งในปักกิ่ง นางเป็นนักศึกษาจบใหม่ เรียนแฟชั่นดีไซน์มาโดยเฉพาะ แต่ระหว่างกำลังหางานที่เหมาะสม นางจึงไปทำงานเป็นพนักงานผลิตเครื่องหนัง กระเป๋า รองเท้า และรับงานเย็บผ้าโหลเพื่อหารายได้เสริม แต่วันนั้นมีหนังจระเข้เข้ามาเพื่อผลิตกระเป๋า ระหว่างทำความสะอาดแผ่นหนังนั้น กลับมีเกล็ดปลาเล็กๆสีทองเกล็ดหนึ่งตกลงมาข้างๆหนังจระเข้ นางคิดว่ามันคงจะติดมาจากปลาตัวใดตัวหนึ่ง หรืออาจจะเป็นปลาที่จระเข้กินเข้าไป แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่มันจะติดมาด้วย ทว่านางก็โยนเหตุผลทิ้งไป และเก็บเกล็ดปลาสีทองนั้นใส่กระเป๋าเสื้อ เพราะเห็นว่ามันสวยดี หลังจากทำงานด้วยความเมื่อยล้า กลับถึงหอพัก นางก็หลับ และมาโผล่อีกมิติพร้อมกับเจ้าเกล็ดปลาที่ตามมาด้วย นางโยนเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดทิ้งไปต้องเป็นเพราะเกล็ดปลาอันนี้ที่ทำให้นางมาอยู่ที่นี่ ที่นี่คือมิติที่นางไม่รู้จักไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ที่ที่นางอยู่ก็คือหมู่บ้านตงซานหมู่บ้านเล็กๆที่ทุรกันดารห่างออกไปก็ยังมีหมู่บ้านอีก8แห่งที่กระจายกันอยู่ตามหุบเขาพื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินทรายไม่เหมาะกับการเพาะปลูก ปลูกได้เพียงพืชเล็กๆน้อยๆและสมุนไพรบางชนิดเท่านั้นชาวบ้านที่นี่ดำรงชีวิตด้วยการเข้าป่าล่าสัตว์และเก็บสมุนไพรเก็บฟืนในป่าไปขายป่าที่อยู่ใกล้ที่สุดห่างจากหมู่บ้านตงซานไป4 ลี้ครอบครัวเหอนั้นมีเพียงนางหวังมารดาของเจินจูเท่านั้นที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวโดยออกไปเก็บสมุนไพรในป่ามาขายได้เงินมาเพียงวันละ10 อีแปะเพียงพอให้ซื้อข้าวสาลีได้เพียง2ชั่งเท่านั้น5ชีวิตต้องอดมื้อกินมื้อจนร่างกายอ่อนแอผอมแห้งส่วนบิดาเหอเหลยนั้นป่วยนอนติดเตียงมา3 ปีกว่าแล้วไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปพี่ชายเหอหมิงอายุ10 ปีน้องชายเหอหยูอายุ3 ปีพวกเขายังไม่โตพอที่จะหารายได้นางหวังจึงเป็นเพียงคนเดียวที่ต้องออกไปเก็บสมุนไพร จูเอ๋อตื่นแล้วหรือลูกมาเถิดมากินข้าวต้มร้อนๆเจ้าจะได้หายไวๆนางหวังวางข้าวต้มที่ยังมีควันลอยออกมาจากในถ้วยเจินจูมองข้าวต้มที่ใสจนเกือบจะกลายเป็นน้ำเปล่าด้วยสีหน้าหดหู่ ชีวิตเอ๋ยจะทะลุมิติมาทั้งทีทำไมต้องทะลุมิติมาเป็นคนยากจนเช่นนี้จะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันจะอดตายวันไหนก็ยังไม่รู้เลยสวรรค์บัดซบ ท่านแม่แล้วท่านพ่อกับเหอหมิงเหอหยูกินแล้วหรือ พี่รองพี่รองกินเถอะข้าไม่หิวเสียงเล็กๆตอบกลับมาพร้อมกับเด็กชายหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักทว่าร่างกายนั้นผอมแห้งยิ่งนักเหอหยูมองถ้วยข้าวต้มตาละห้อยทว่าเขาจะอดทนเอาไว้หิวก็ไม่เป็นไรพี่รองกำลังป่วยอยู่ต้องบำรุงเยอะๆเหอหยูมากินด้วยกันสินางมองวงหน้าน้อยๆนั้นแล้วสงสารยิ่งนักไม่หรอกข้าให้พี่รองกินเขาส่ายหน้ายังแข็งขันพี่กินไม่หมดหรอกเจ้ามากินด้วยกันไม่ไม่ข้าต้องไปดูพี่ใหญ่ก่อนพี่ใหญ่กำลังป้อนข้าวท่านพ่ออยู่ว่าแล้วเด็กน้อยก็ตัดใจวิ่งจากไปอีกห้องที่มีบิดานอนป่วยอยู่เหอเลยบิดาของเจินจูนั้นแต่เดิมเป็นคนตระกูลจางเป็นทหารยศต่ำต้อยที่เมืองเฉินหยวนนายท่านผู้เฒ่าจางแต่เดิมเป็นพ่อค้าหาเร่หาพืชผักขายในเมืองเฉินหยวนต่อมาภายหลังสามารถซื้อร้านค้าเล็กๆที่ทำเลไม่ค่อยดีนักแห่งหนึ่งก่อนขยายกลายเป็นร้านข้าวที่มีรายได้พอที่จะจุนเจือครอบครัวได้ ผู้เฒ่าจางมีลูกชาย3คน คนโตจางเหลยนั้นเกิดจากภรรยาเก่าที่สิ้นไปแล้ว คนรองกับคนเล็กนั้นเกิดจากภรรยาคนใหม่ของผู้เฒ่าจาง ลูกชายคนรองและคนเล็กเติบโตมาก็เป็นพ่อค้าตามบิดาไปช่วยดูแลร้านค้าข้าว แต่พวกเขานั้นไม่มีหัวทางการค้ามากนัก ไม่ทำให้ร้านค้าข้าวต้องขาดทุนก็ถือว่าสวรรค์เมตตานัก แต่บุตรชายคนโตนั้นมีหัวทางการค้า ทว่าเขากลับไปรับตำแหน่งขุนนางเป็นทหารรักษาเมือง ผู้เฒ่าจางเมื่อเห็นลูกชายคนโตไม่สนใจทำการค้า ก็ไม่ได้สนใจมากนัก ปล่อยให้เขาทำตามความต้องการของตนเอง เมื่อมีเงินเดือนก็ต้องส่งเงินให้บ้านใหญ่ เพื่อเก็บเป็นรายจ่ายส่วนกลาง ส่วนเขาและลูกเมียก็ต้องรับส่วนแบ่งรายเดือนจากบ้านใหญ่อีกที ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาก็เรียบง่าย มีความสุขดี มีข้าวกินอิ่ม มีเงินพอใช้แบบประหยัด ไม่ได้เดือดร้อน จนกระทั่งตาเฒ่าจางสิ้นลม แม่เลี้ยงที่เคยปฏิบัติกับเขาด้วยความเมตตายุติธรรมก็เปลี่ยนไป นางจ่ายเงินเดือนให้บ้านสาวน้อยลง อาหารที่ส่งก็ให้น้อยลงจนแทบจะไม่พอกิน บ่อยครั้งที่ลูกเมียของเขาต้องทนหิว เพราะข้าวไม่พอกิน เมื่อเขาไปทวงถามก็ถูกนางไล่ออกมา และกล่าวหาว่าเขานั้นไม่กตัญญูต่อมารดาเลี้ยง ที่เลี้ยงดูเขามาจนเติบใหญ่ ต่อมาจางเหลยจึงเก็บเงินเดือนของเขาเอาไว้ ไม่ส่งให้บ้านใหญ่อีกต่อไปทว่าเรื่องราวกลับเลวร้ายขึ้น เมื่อนางเฒ่ากลับไปร่ำไห้หน้าที่ว่าการเจ้าเมือง ฟ้องร้องว่าบุตรชายคนโตไม่กตัญญู กินอยู่กับบ้านใหญ่แต่ไม่ส่งเงินเดือนมาจุนเจือครอบครัวเลย ทำให้จางเลยถูกเจ้าหน้าที่เมืองตำหนิ เขาจึงจำใจส่งเงินให้บ้านใหญ่เช่นเดิม นานวันเข้า บ้านสามของเขาก็ยิ่งถูกปฏิบัติราวกับคนรับใช้ในบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง จางเลยประสบอุบัติเหตุในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาเมือง ทำให้เขาต้องนอนป่วยติดเตียง เมื่อทางการชดเชยเงินด้วยจำนวนเงินมหาศาลเพื่อใช้ในการรักษา ก็ถูกทางบ้านใหญ่ยึดไปจนหมด แล้วไม่นานพวกเขาก็ถูกขับไล่ออกมาด้วยเงินเพียง5ตำลึง ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์และลูกอีก2คน พร้อมคนป่วย1คน จึงต้องระหกระเหินออกมาราวกับขอทาน นางหวังนั้นหวังว่าจะกลับไปพึ่งใบบุญบิดามารดาที่หมู่บ้านชนบทที่นางเคยอยู่ ทว่าเมื่อเดินทางมาถึง บิดามารดาก็สิ้นลมไปแล้ว เหลือเพียงบ้านเก่าๆผุๆพังๆไว้ให้นาง พร้อมที่ดิน2หมู่ ตอนที่2พี่รองพี่ใหญ่ ดูสิ วันนี้ท่านแม่โชคดีเก็บสมุนไพรวิญญาณได้ด้วย วันนี้เราจะได้กินโจ๊กไข่อร่อยๆแล้วนะ เสียงเล็กๆของเหอหยูตะโกนขึ้นมาอย่างตื่นเต้น เขาหยิบต้นสมุนไพรต้นหนึ่งขึ้นมาจากตะกร้าของมารดา สมุนไพรต้นนั้นทอประกายสีฟ้าอ่อนๆ กลิ่นหอมสดชื่น เอ๊ะ ดีจังเลย ได้เงินมากขึ้นอีกหน่อย จะได้เหลือเงินซื้อไข่มาทำโจ๊กอร่อยๆ ให้ท่านพ่อกับน้องรองกินกัน เหอหมิงร้องตอบอย่างดีใจ สมุนไพรวิญญาณนั้นหายากยิ่งนัก สมุนไพรโดยทั่วไปแล้วไม่มีพลังวิญญาณเลย มันเป็นเพียงสมุนไพรธรรมดาที่ร้านหมอในเมืองเฟิงฟู่รับซื้อทำยาลูกกลอน แต่สมุนไพรวิญญาณนั้นต่างกัน สมุนไพรวิญญาณสามารถนำไปทำยาลูกกลอนที่มีพลังวิญญาณ และสามารถขายให้กับผู้ฝึกฝนปราณวิญญาณได้ในราคาสูง ในมิติแห่งนี้มีพลังสองประเภทก็คือ พลังวิญญาณและพลังอักขระ พลังวิญญาณจะมีอยู่ในสิ่งมีชีวิตเช่น คน พืช สัตว์ สิ่งมีชีวิตที่เกิดมามีพลังวิญญาณมาตั้งแต่กำเนิด แตกต่างกันที่ผู้ใดที่มีมากหรือน้อยเพียงเท่านั้น พลังวิญญาณสามารถฝึกฝนได้ เรียกว่าการฝึกปราณวิญญาณ แต่การฝึกฝนพลังวิญญาณนั้น ผู้คนนั้นจะต้องใช้ทรัพยากรมากมาย ต้องกินอาหารที่มีพลังวิญญาณ กินยาลูกกลอนที่มีพลังวิญญาณ แต่อาหารและยาลูกกลอนที่มีพลังวิญญาณนั้นมีราคาสูง ดังนั้นคนที่ฝึกได้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานขุนนาง ราชวงศ์หรือชนชั้นสูงเท่านั้น ส่วนคนทั่วไปเพียงได้กินอาหารวิญญาณเพียงหนึ่งมื้อ ก็นับว่าเป็นวาสนานัก ผู้ฝึกปราณวิญญาณจะได้รับการเคารพจากทุกคน ส่วนใหญ่ผู้คนที่ฝึกปราณวิญญาณจะเข้ารับราชการเป็นขุนนางตำแหน่งใหญ่ในราชสำนัก เป็นนักรบของแว่นแคว้น ส่วนพลังอักขระเป็นการวาดยันต์อักขระด้วยพลังวิญญาณ ลงบนสิ่งของ เพื่อให้ของสิ่งนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น วาดอักขระลงบนดาบเพื่อให้ดาบนั้นมีพลังวิญญาณ และมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หรือวาดอักขระลงในชุดเกราะ เพื่อให้ชุดเกราะนั้นมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น นักอักขระจึงต้องศึกษารูปแบบอักขระอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เป็นนักวาดอักขระได้นั้น จะต้องเป็นนักฝึกปราณวิญญาณเสียก่อน เพราะต้องใช้พลังวิญญาณในการวาดอักขระ ดังนั้นนักวาดอักขระจึงเป็นชนชั้นที่สูงที่สุดในสังคม นักวาดอักขระที่มีระดับสูงเท่าใด ย่อมได้รับการยกย่องมากขึ้นเท่านั้น สมุนไพรวิญญาณ3ต้นนี้ต้องได้1ตำลึงแน่ๆเลย เหอหยูพูดอย่างตื่นเต้น นานครั้งที่มารดาโชคดี สามารถเก็บสมุนไพรวิญญาณได้ ต้องกล่าวว่าสมุนไพรวิญญาณนั้นหายากยิ่งนัก อย่าจับจนมันช้ำเสียล่ะ หากช้ำไปแล้ว ราคาไม่ดี พวกเจ้าจะอดกินโจ๊กไข่นะ นางหวังเอ่ยหยอกล้อบุตรชายทั้งสอง นางจะไม่ดีใจได้อย่างไร สมุนไพร3ต้นนี้จะต่อชีวิตครอบครัวนางไปอีกอย่างน้อย1เดือน ปกตินางขึ้นเขาไปเก็บสมุนไพรได้วันละ10อีแปะก็ดีมากแล้ว แต่วันนี้นางโชคดี เจอสมุนไพรวิญญาณทำให้นางดีใจจนน้ำตาไหลออกมา ลูกๆที่น่าสงสารคงจะได้กินอิ่มไปอีกสักพัก ไปเถอะท่านแม่ เรารีบไปขายให้ปู่โหยเราจะได้เอาเงินไปซื้อไข่สัก3ฟอง เหอหยูรีบกระตุ้นมารดา รู้แล้วรู้แล้ว เด็กคนนี้นี่ นางหวังยิ้มรับอย่างเอ็นดูก่อนจะรีบถือตะกร้าออกไปยังบ้านของเท่าโหย เท่าโหยนั้นเป็นนายหน้ารับซื้อสมุนไพรเพื่อจะเอาไปขายในเมืองเฟิงฟู่ เมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดของหมู่บ้านตงซาน เขาจะรับซื้อสมุนไพรทุกวันและตากแห้งไว้นำไปขายในเมืองสัปดาห์ละ1ครั้ง พร้อมกับรับหน้าที่แลกไข่ เนื้อ และของใช้มาจากในเมืองให้กับชาวบ้าน เพราะเท่าโยมีเกวียนวัว สามารถลากสินค้าได้มากมาย ท่านปู่โย วันนี้ท่านแม่ของข้าเก็บสมุนไพรวิญญาณได้ด้วย เหออยู่รีบร้องบอกจากหน้าบ้าน ยังไม่ทันเข้ามายังลานบ้านของปู่โยเลย โอ้จริงหรือเจ้าหนูอยู่ จริงด้วยจริงด้วย เท่าโยเดินออกมาจากในบ้าน แล้วยกมือขยี้หัวเหออยู่ด้วยความเอ็นดู โอ้นางหวังยินดีด้วยนะ ได้หลายเงินเลยสิวันนี้ โชคดีจริงๆ นั่นสิทำไมข้าไม่เจอสมุนไพรวิญญาณบ้างนะ เจ้าคิดว่าสมุนไพรวิญญาณหาเจอง่ายเหมือนหาเห็ดหรือ ชาวบ้านที่ทยอยนำสมุนไพรมาขายให้แก่เท่าโยพูดด้วยความอิจฉา โอ้ยแค่สมุนไพรวิญญาณแค่ไม่กี่ต้น ดีใจเหมือนได้2,000 ปีมา ดูสิผัวข้าวันนี้ล่ากวางได้ตั้ง1ตัวแน่ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละนะ บ้านเจ้ายากจนข้นแค้น ได้สมุนไพรวิญญาณมา3ต้น ก็คงต่อชีวิตจนๆอย่างเจ้าไปอีกหน่อย <laughs> โถเอ้ย แค่สมุนไพรวิญญาณสีฟ้า ข้าก็คิดว่าสมุนไพรวิญญาณสีทองซะอีก <laughs> เสียงแหลมปรี๊ดเสียงหนึ่งดังขึ้นจนแสบหู นางหวังยกมือขึ้นปิดหูของเหออยู่เอาไว้ เสียงแหลมๆนั่นเป็นของนางหวี สามีของนางหวี คือนายพรานที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน เขามักจะออกไปล่าบนเขาลึก ได้สัตว์ใหญ่ๆมาบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งเขายังสามารถล่ากวางวิญญาณสีเงินมาได้ ซึ่งกวางวิญญาณสีเงินนั้น ราคาสูงยิ่งนัก มีราคาอย่างน้อยตัวละ 80-90 ตำลึง เพียงพอให้ครอบครัวธรรมดากินอิ่มไปถึง3ปี ดังนั้น ครอบครัวของนางหวีจึงเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน สตรีทุกคนในหมู่บ้านจึงอิจฉานางหวีที่มีสามีที่เก่งกาจทำให้นางหวีนั้นหยิ่งยโสมากขึ้น เมื่อนางเห็นว่านางหวังเก็บสมุนไพรวิญญาณได้ นางจึงอดที่จะสอดปากเข้ามาเหน็บแนมไม่ได้ นางหวีพูดแบบนี้ก็ไม่ถูก สมุนไพรวิญญาณสีฟ้าก็ดีมากแล้ว ใครจะโชคดีเจอสมุนไพรวิญญาณสีทองกันเล่า ใช่ใช่สมุนไพรวิญญาณสีฟ้าข้ายังไม่เคยเก็บได้เลยสักครั้ง หรือเจ้าเคยเก็บได้ล่ะนางหวี ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเดิมไม่ชอบความหยิ่งยโสของนางหวีอยู่แล้ว เมื่อนางพูดแบบนั้นทุกคนจึงพูดขึ้น พลังวิญญาณนั้นมีหลายระดับตั้งแต่ระดับสีฟ้า น้ำเงิน คราม เงิน ทอง ขาว ระดับสีฟ้ามีพลังวิญญาณต่ำที่สุด และสีขาวมีพลังวิญญาณที่เข้มข้นที่สุด เชอะ คนอย่างข้าไม่จำเป็นต้องขึ้นไปเก็บสมุนไพรหรอก แค่ผัวข้าขึ้นไปล่าสัตว์อย่างน้อยก็ได้วันละ200ถึง300อีแปะแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปลำบากเก็บสมุนไพรสักนิด นางหวีคุยวอนางมีสามีที่เก่งกาจพวกนางคงอิจฉาข้าละสิ หญิงชาวบ้านต่างอิจฉานางหวีที่ไม่มีใครพูดอะไรออกมาอีก บางคนก็ขี้เกียจเถียงให้เสียดายปาก นางหวังไม่อยากจะเสียเวลาทะเลาะกับนางหวี นางรีบขายสมุนไพรแลกไข่ไก่มา10 ฟอง และแลกข้าวมา4ชั่ง แล้วรีบจูงมือลูกชายเดินกลับบ้าน วันนี้นางได้เงินมา1ตำลึง10อีแปะ เมื่อแลกไข่กับข้าวมาแล้วก็เหลือเงินถึง960อีแปะ นางพอใจกับเงินจำนวนนี้มาก ช่วงนี้อากาศหนาวยิ่งนัก นางสามารถนำไปซื้อเสื้อผ้าหนาๆมาให้สามีและลูกๆของนางใช้ห่มกันหนาว และหากยังเหลือ นางจะนำไปซ่อมหลังคาบ้านอีกเล็กน้อย เงินก้อนนี้จะทำให้ครอบครัวนางผ่านหน้าหนาวไปอย่างไม่ลำบากนัก